อ่ะก็ ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะ เรานะฮะน้าป๊อป สามดี นะครับผมจะมาสอนนะครับ การปั้นหมวกนะฮะให้กับอ่ารถคันนี้เลยนะ Victor ห้าร้อยนะฮะนี่ก็ จะเป็น mod ของ Euro Truck นะฮะ อี ที เอส สอง นั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเค พื้นฐานก็ ที่เราจะใช้นะฮะ ก็จะพื้นๆเลยนะทุกคนนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะฮะเราก็จะ หาภาพ reference มาก่อนนะฮะว่าจะเอาหมวก หน้าตาแบบไหนนะครับผมวันนี้น้าป๊อปได้โหลดมาแล้วนะ ก็มีน้องนะฮะให้สร้างให้นะก็จะ เอาไปลง mod อ่า อี ที เอส สอง นั่นเองนะผมอ๋อโอเคอันดับแรกนะเราก็มาเปิดภาพ reference ก่อนนะครับผม โดยการไปชี้ตรงมุมนี้นะฮะให้เป็นตัวอ่าเครื่องหมายบวกนะฮะแล้วก็ คลิกซ้ายนะลากลงมานะครับผม ก็เป็นเป็นการเพิ่มเพิ่มหน้าต่างนะแล้วก็มาเลือก อ่าแท็บเมนูตรงนี้เป็น Image Editor นะฮะเราก็ไป Open นะฮะภาพที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ ก็ตัวอย่างนะฮะ ก็ถ้าตัวอย่างเยอะๆก็ดีนะทุกคนนะจะได้แบบ ดูได้ ชัดเจนนะฮะประมาณนั้นเลยนะ ก็อันนี้สามารถดึงขยายได้นะฮะ โอเคอันดับแรกนะฮะเราก็หาจุด reference ของมันก่อนนะฮะ อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่า มันเป็นอ่า mod ของ อี ที เอส นะฮะ ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ เอาง่ายๆนะเราจะสร้างสุดจุด origin นะฮะให้กับ ชิ้นงานก่อนนะก็จะเป็นบนนี้นะฮะ cursor นะ นะฮะโดยการคลิกที่จุดตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ Shift S นะครับผม แล้วก็ cursor to select เลยนะครับผมแล้วก็ reference ก็จะมาตรงนี้นะฮะแล้วก็จากนั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะกด add นะครับผม เลือกแผ่นเพนขึ้นมานะครับผม ผมจะสร้างแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องยุ่งยากเลยฮะ อ่าเข้า edit mode นะครับผมแบ่งครึ่งงานก่อนนะ กด Ctrl R นะครับผมนะฮะ ก็จะมีเส้นเพิ่มขึ้นมานะเอาแนวนี้นะฮะ อ่าเรียกว่าแนวขวางแล้วกันนะครับผม โอเค คลิกเมาส์สองทีนะครับผม ก็จุดนี้ก็จะสร้างขึ้นมาแล้วนะจากนั้นเราก็นะฮะ ทำการลบฝั่งนี้ออกนะ เลือกที่แผ่นนะครับผมคลิกหนึ่งทีแล้วก็กด delete ออกเลยนะฮะ นี่ครับผมแล้วก็ทำการนะฮะ mirror นะครับผมเราจะสร้างแค่ข้างเดียวนะ งานลักษณะที่คล้ายกันนะฮะเราก็จะทำแค่ข้างเดียวนะฮะ มาที่คำสั่งนะฮะรูปประแจตรงนี้เลย ก็ mirror ตัวนี้นะครับ เป็นรูปคล้ายๆผีเสื้อนะ mirror ก็คือการ อ่า เหมือนกระจกเงานะ สะท้อนนะฮะ สะท้อนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้ โอเค
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
แล้วเราเข้ามาที่ตัวนี้นะครับผมนะ ขยับจุดก่อนนะ
waiting and
เลือกที่ลูกศรตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะขยับได้นะ
desire set my heart afire.
เราก็ดึงเข้าไปก่อน จัดทรงให้มันได้ คร่าวๆนะฮะ ถ้าเลือกสองจุดก็กดชิปนะฮะ แล้วก็คลิกนะ มันก็จะ เลือกให้เรานะฮะ อันดับแรกนะ อันดับแรกผมจะสร้างด้านหน้าขึ้นมาก่อนเลยแล้วกัน โดยใช้การดึงเอานะฮะ ดึงลูกศรต่างๆนะฮะ ง่ายๆเลยนะทุกคน อ๋อ เราจะเพิ่มเส้นให้มันก็กด คอนโทรล อาร์ นะฮะ ก็เพิ่มจุดเข้าไปนะ มันจะได้แบบ มีส่วนโค้งนะทุกคนนะฮะ นี่เลยประมาณนี้ เราก็จะวาดแบบหยาบๆก่อนนะ จากนั้นก็เลือกจุดสองอันนี้ฮะ กด E นะฮะ ดึงออกไปเลยนะฮะ ดึงไปในแกน Y นะ กด Y ด้วยมันจะได้ล็อกนะฮะ ล็อกแกนนะฮะ อย่างแรกนะ อย่างแรกตรงนี้ก่อน เราจะสร้างเป็นสเต็ปนะฮะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
แบบเราต้องชัดเจนจริงนะฮะ ไม่งั้นเราจะทำตามไม่ไม่ถูกนะ นี่ก็สายจินตนาการล้วนนะทุกคน
Set my heart afire. Heart on fire.
นี่ก็จะ โค้งๆนิดนึงนะ เลือกเส้นนะฮะ กด อ่า คอนโทรล บี นะ สกอร์เมาส์นะฮะ ก็จะได้ส่วนโค้งนะ คอนโทรล บี อันนี้แบบเรา reference แค่คร่าวๆนะทุกคนนะฮะ เราไม่สามารถทำแบบ อ่า ให้ขนาดเป๊ะได้ เพราะว่าไม่มีตัวเลขบอกนะ มันใช้แบบจินตนาการล้วนๆเลยนะทุกคน หลักการจริงๆนะฮะ มันต้องมีแบบตัวเลขนะฮะ ให้ดูนะ เวลาเขียน สาม ดี นะครับผม นี่ก็คือกะประมาณเอาเลยนะครับผม ใส่การดึงนะ ใส่การดึงเอานะ มันจะลอยๆนิดนึงนะฮะ โอเคครับผม จากนั้นเราจะทำส่วนหยักตรงนี้นะฮะ เพิ่มเส้นตรงนี้มีสักหนึ่งเส้นแล้วกันนะฮะ ถ้าเรายังไม่คลิกนะฮะ เราสามารถสไลด์นะฮะ สไลด์ได้นะ ไม่ว่าเราจะประมาณเอาประมาณไหนนะ ผมเอาประมาณนี้นะฮะ มันจะมีแบบ อ่า รอยหยักเข้าไปนะทุกคนนะฮะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดแล้วกัน ตรงโค้ง เรียกเส้นตรงนี้เลย กด E นะฮะ เป็นการ อ่า เพิ่มแผ่นขึ้นไปนะ อ่า ประมาณว่ายืด ยืดออกเพิ่มนะฮะ อี เอ็กซ์ นะฮะ ดึงเข้าไปก่อน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ให้เป็นรอยหยักเข้านะ กด E นะฮะ Z ขึ้นก่อนนะ อ่า เราก็ดึงกลับนะฮะ ให้มันเป็นแบบนี้ ทับเข้านะ โอเค จากนั้นก็กด E นะฮะ Z ขึ้นเลย ดึงไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยจัดทรงทีหลังนะ นี่ฮะ เราก็จะได้แล้วนะฮะ เลือกจุดนะ แล้วก็ดึง อ่า ตรงนี้ลงมาให้มันแบบ ใกล้เคียงกับแบบเรานะฮะ ตรงนี้ก็จะแหลมๆนะ เราก็ต้องดึงลงนะ แหลมแล้วก็ไม่ลึกนะฮะ มานี้ จากนั้นนะฮะ เราก็มาเพิ่มแผ่นด้านหน้านะฮะ ขึ้นไปกดชิปนะฮะ คลิกคลิก เอาประมาณให้เหลือ ให้เหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเส้นนะ เอาไว้ เอาไว้ต่อกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เป็นตัวอย่างนะ E Z นะฮะ สร้างขึ้นมานะ เพื่อที่จะเชื่อมนะฮะ อ่า นี่เราก็กดชิปเลือกสามจุดนี้นะ กด F นะฮะ มันก็จะเชื่อมปิดให้เรานะฮะ ประมาณนี้เลย ตรงนี้เราก็จะปิดเลย กด F เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ปล่อยมันไปนะ กด E Z นะฮะ เพิ่มขึ้นไป ตรงนี้เราก็ทำการปิดนะ เย็บเข้าไป F นะฮะ โอเค อ่ะ ไปที่คำสั่ง Mirror นะฮะ มาคลิกตรง Slip อันนี้ด้วยนะฮะ Slipping นะฮะ มันจะได้ติดกันนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็นะฮะ คลิก ส่วน อ่า ส่วนท้ายสุดกับปลายด้านหลังสุดนะ เรียกอะไรนะ หัวกระท้ายนะ แล้วก็กด Control นะฮะ มันจะเลือกให้เรานะฮะ เป็นแบบนี้ กด F ปิดเลยนะทุกคนนะ เย็บเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะ คลิกเส้นตรงนี้นะ เราจะเพิ่มจุด ให้ตรงนี้เพื่อที่จะดึงไปเย็บกันนะฮะ เย็บต่อกันนะ เลือกเส้นนะ คลิกเส้นหนึ่งทีครับผม แล้วก็คลิกขวา Subdivide นะฮะ Subdivide ก็คือการเพิ่ม เส้นเข้าไปนะฮะ ก็จะมีจุดขึ้นมานะ เราก็ลาก ไปเย็บเลยนะฮะ มานี่เลย มานี่เลย นี่เราจะได้รูปทรงคร่าวๆเลยนะทุกคนนะ นี่ก็จัดทรงนะฮะ จัดทรงเอา อ่าพอเราทำเสร็จนะ ออกจาก Edit Mode นะฮะ แผ่นมันจะไม่ค่อยเรียบนะทุกคนนะฮะ เราต้องใช้คำสั่ง Shade Smooth ตรงนี้นะฮะ คลิกชิ้นงานนะ แล้วก็คลิกขวา Shade Smooth นะฮะ งานมันก็จะเนียนขึ้นมาให้เรานะฮะ ก็จะมีรอยหยักตรงกลางนี้ตรงคิ้วนะ อืม ตรงนี้จะทำยากนะทุกคนนะฮะ เราต้อง ใช้การตัดเอานะทุกคนนะ ก็กดตัว K นะ แล้วก็วาดเข้าไปนะฮะ วาดเส้นเข้าไปเลย ถ้าฝีมือดีวาดสวยก็สวยนะฮะ <laughs> แล้วกด Enter ไปหนึ่งทีนะฮะ มันก็จะ แบบนี้ให้เรานะ กด Subdivide ไปหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็จัดทรงให้มันโค้งๆนะ อันนี้ใช้เทคนิคง่ายๆนะทุกคนนะฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ ใช้การดึงเอานะฮะ อยากจะเพิ่มโค้งตรงนี้นะฮะ มาให้มันหักน้อยที่สุดก็กด Ctrl Shift ตามด้วย B นะ แล้วก็ Scroll Mouse นะฮะ มันก็จะเพิ่มอันนี้ให้เรานะ ส่วนโค้งนะ อันนี้เหมือนกัน Ctrl Shift B อ่ะ ประมาณนี้เลย จากนั้นเลือกแผ่นนะฮะ แล้วก็ดึงเข้าไปนะ กด E ดึงเข้าไปนะ มันจะเป็นหลุมเข้าไปเนาะ กด E อ่า แกน Y และดึงเข้าแกน Y นะฮะ เนี่ย พวกนี้จะทำยากนะทุกคนนะ เส้นมันจะไม่ค่อยสวย งั้นเราก็มาต่อเส้นให้มันหน่อยนะฮะ กด Shift แล้วก็คลิกนะฮะ กดตัว J นะฮะ ก็จะเชื่อมเส้นให้เรานะ ตรงไหนที่คิดว่ามันเส้นมันแตกๆนะ แล้วก็กด K เชื่อมเอาเลยนะฮะ กด Enter นะครับ J เชื่อมเข้าไป อ๋อ ตอนเราวาดเสร็จเราต้องเช็คอันนี้ด้วยนะฮะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะฮะ มาที่มุมนี้เลยนะ เลือกนะฮะ ถ้ามันเป็นสีแดงนะฮะ มันจะกลับด้านนะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ถูกต้องนะฮะ ทุกคนนะฮะ อ่ะ แล้วกลับคลิกกลับไปที่เดิม โอเคนะครับผมก็จะได้หมวกประมาณนี้แล้วทุกคนนะฮะ แบบผมไม่ค่อย อ่า เคลียร์เท่าไหร่นะ ไม่เคยเห็นของจริงนะฮะ เวลาผมทำเนี่ยผมก็ <laughs> จินตนาการล้วนๆนะ อ่ะ กดแท็บเข้าตรงกลางมันจะโป่งๆนิดนึงนะ อ่า มันจะ อ่า เขาเรียกอะไรแงนขึ้นนะทุกคน กด K นะฮะ วาดไปเลย จึ๊ก นี่มันจะลงนะฮะ มันจะแหงนขึ้นนะ ประมาณนี้ รอบเส้นนี้ก็จะโค้งๆมนๆนะฮะ เลือกอันนี้หมดเลยนะ แล้วกด Ctrl B นะฮะ สร้างโค้งให้มันนะฮะ อืม ตรงนี้ผิดพลาดนิดนิดนึงนิดนึงนะฮะ เราแก้โดยการมาเอาอันนี้มาเย็บตรงนี้นะฮะ กดชิปแล้วก็กด J นะฮะ เส้นนี้เราแปะตรงนี้ดีกว่า J นะครับ ลบเส้นนี้ออก กด X แล้วก็ dissolve dissolve นะครับ อันนี้เลย อ่าน <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก อ่ะ Ctrl B โอเค เราจะได้งานประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็นะฮะใช้คำสั่ง jmate นะฮะ ทำการ bevel นะฮะ มันก็จะคมขึ้นนะ นี่นะฮะ ดูนะทุกคน อ่ะ ผมปรับเป็นภาพธรรมดาแล้วกัน เลือก capacity นะ โอเค แล้วก็เข้า edit mode นะฮะ มันจะมีเส้นตรงที่เราไม่เลือกนะฮะ แล้วก็เคลียร์ออกนะฮะ เพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะ ตรงไหนที่เราไม่อยากให้มัน อ่า เป็นเส้นเพิ่ม อ่า เพิ่มขึ้นมานะฮะ เราก็กดชิปแล้วก็เคลียร์เชฟตรงนี้นะฮะ ให้มัน ให้มันจับ เพราะตรงที่มัน ให้มันคมนะ เราอยากให้มันคมนะฮะ ตรงนี้มันไม่ติดนะฮะ ออโต้ไม่ติด แล้วก็มาใส่ให้มันหน่อยนะ ด้านใน นี่เลย ตรงนี้เคลียร์ มันก็จะคมขึ้นนะ จัดทรงได้ตามใจนะทุกคนนะ เส้นเยอะมันก็จะสวยนะ แต่มันก็จะหนักเครื่องนะทุกคนนะ เวลาลงเกมลงหมดนะฮะ เส้นน้อยไปมันก็ไม่สวยนะฮะ พยายาม แบ่งๆให้มันเท่าๆกันนะ พยายาม อ่า ดึงเส้นให้มันแบบ เท่ากันที่สุดนะฮะ มากที่สุดนะครับผม นี่มันต่ำลงนะ โอเคทุกคนนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ เส้นนี้มันหายไปนะ เดี๋ยว เช็คก่อน กดแท็บนะฮะ เหมือนมันหลอกตานะทุกคน โอเค มันหลอกตานะ เราเปิดสีนะฮะ ก็จะมีไฟด้านบนนะฮะ หนึ่งจุดนะฮะ เดี๋ยวผมขอยก ยกขอบให้มันขึ้นนิดนึงนะฮะ มันให้มันเปิดๆเนาะ มันติดเกินไป มัน ไม่สมจริงนะฮะ สองสองห้า อ่ะ เราใช้สีสองสองห้านะฮะ ของตัวโมเดล <laughs> อันไหนนะฮะ ดำเลยนะ ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น อ่า แมทของตัวมอดนะฮะ เป็นว่าเราอย่าเพิ่งใส่แมทแล้วกันนะ ตามไปก่อนนะฮะ โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็ได้แล้วนะ เราก็มาเพิ่มความหนานะฮะ แอดนะฮะ Solid Solidity นะฮะ มันก็จะเป็นความหนาให้เรานะ เช็คดูนะฮะ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ ถ้ามันยังไม่หนานะฮะ มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะ เวลาลงเกมมันทะลุนะทุกคนนะฮะ โอเค อืม ลดเบเวลนี้ลงนิดนึงนะฮะ เส้นมันแตกนะ โอเคครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะ หมวกคร่าวๆนะทุกคนนะ แบบมันไม่ค่อยชัดนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ไม่เคยเห็นรถจริงนะ จินตนาการล้วนๆนะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้มันเข้าอีกนิดนึงนะ โค้งๆเข้านะ นี่ก็เป็นไฟด้านบนนะฮะ เราก็สร้างมาเลยแล้วกัน ชิป A นะฮะ เลือกเป็นแผ่นนะง่ายดีนะฮะ กด S ย่อนะ ไฟนี้มันจะยาวๆนะฮะ S ไฟ โอเค กดแท็บเข้าดีโหมด Control B นะครับผม Control Shift B นะ เราจะเพิ่มขอบให้มันนะฮะ ประมาณนี้ กด slab แยกไปก่อนนะ จะได้ทำง่ายนะทุกคน กด A เลือกทั้งหมดนะฮะ แล้วกด E Z ขึ้นมานะฮะ เพิ่มฐานล่างมันก่อน แล้วกด I นะฮะ Insert เข้ามานะ แล้วกด E ดึงขึ้นครับผม Ctrl B สร้างขอบ เขียน smooth นะครับผม เพิ่ม bevel ลด bevel เหลือสักสามนะฮะ ดูอ่าว่ามันกลับด้านหรือเปล่า โอเค กดเลขเจ็ดดูด้านบนนะฮะ ถ้ามันเส้นมันทับกันแบบนี้เราเย็บใส่ด้วยกันได้เลยนะฮะ ขอบตรงเส้นนะ แล้วกดตัว M นะฮะ แล้วก็ add center เลย มันก็จะเย็บต่อกันนะฮะ ครอบกด M นะ add center นะฮะ กด M นะฮะ add center นะครับ สังเกตว่าถ้าเราไม่เย็บใส่กันนะเส้นมันจะแตกนะทุกคนนะครับ โอเค เรียบร้อย ไป
Surrender it. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight.
ก็เดี๋ยวใส่สีเขียวไปพลางๆก่อนเนาะ
Dripping lights paint the
เขียวไปพลางๆก่อน
All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You, you, you can make me
กดเลขสามดูด้านข้างนะ แล้วก็กด R หมุนนะฮะ ให้มันองศามันรับกันนะฮะ ประมาณนี้ หนึ่งจุดนะฮะ กดแท็บ กด A เลือกทั้งหมดนะ Shift D X นะฮะ ลากมานะฮะ โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็มา set origin นะ cursor ให้มันนะ แล้วก็ทำการ mirror เลยนะ ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึง อ่า ทั้งสี่อันนะฮะ mirror นี่เลย เรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะ สำหรับหมวก อ่า วิกเตอร์ ห้าร้อย นะครับ ตรง อ่า โมเดลที่จะสมจริงนะ เราต้อง ค่อยๆนะฮะ ปั้นขึ้นมานะ อยากให้ตรงไหนมันนูนมันต่ำนะฮะ จินตนาการล้วนๆเลยนะ จินตนาการล้วนๆเลยนะฮะ ตรงกลางนี่มันนูนๆขึ้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะยกตรงนี้ขึ้นนิดนึง โป่งขึ้นนะฮะ โอเค พอใจประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามนะฮะ ก็จะมีนะฮะ ลงมาสอนเรื่อยๆนะทุกคนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่นะผม สวัสดีครับ